เอาคุณหมอเกศนะคะในที่ประชุมกกต.คุณหมอเกศค่ะ เขาก็มีการพิจารณาและมีมติให้ส่งเรื่องคุณหมอเกศตามศาลไปยังศาลฎีกาตามมาตรา 62 ของพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเนี่ยนะคะเพื่อวินิจฉัยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งคุณหมอเกศเปลี่ยนสมัยคุณหมอเกศเป็นสวนะคะกรณีที่ทำการหลอกลวงให้คนอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือซื้อเสียงเกียรติคุณตามมาตรา 77 วงเล็บ 4 ของกฎหมายเดียวกันจากเหตุที่แจ้งว่ามีคุณสมบัติเป็นด็อกเตอร์มาจาก California University ในการยื่นสมัครสวตามที่สำนักงานกกต.โดยคณะกรรมการไปสืบสวนไต่สวนก็ได้เสนอรายงานผลการตรวจสอบมาพร้อมกับลงความเห็นแนบมาด้วยล่ะค่ะว่าการจะใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์จะต้องเป็นการไปเรียนจริงเรียนจนได้วุฒิบัตรมาแล้วทาง California University ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใช้วิธีในการให้ส่งรายงานและเทียบโอนเกรดซึ่งยังไม่ได้มีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในไทยเลยคดีนี้เนี่ยมีผู้ยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบกกต.ก็มีมติรับเป็นสำนวนเมื่อ 5 กรกฎาคม 67 จากนั้นสำนักงานก็ดำเนินการสืบสวนไต่สวนเรื่อยมาแล้วค่ะจนนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมกกต.ครั้งแรกเมื่อ 31 ตุลาคม 67 และอีกครั้งหนึ่งเนี่ย 5 พย 67 แต่กกต.ก็เห็นว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่ครบเลยให้สำนักงานไปสอบเพิ่มเติมก่อนที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.จะบอกเมื่อเดือนเมษายนว่าคดีนี้เสร็จภายในเดือนนี้แน่นอนเดือนนี้แน่นอนค่ะวันสุดท้ายเลยค่ะ
อ่า
ทีนี้ก็ปรากฏว่าก็ส่งเรื่องไปนะคะนอกจากนี้คุณหมอเกศเนี่ยยังถูกร้องในเรื่องของการฮั้วเลือกตั้งสวด้วยอันนี้กกต.ยังไม่ได้พิจารณาเพราะอันนี้คดีฮั้วนี่มีเยอะมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะ
อันนี้ DSI มีเพื่อนเยอะ เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มแต่เรื่องตัวเองนี่ด็อกเตอร์คนเดียวจ้ะ
อันนี้ ว่ากันไปนะครับ8 เดือนนะ คดีนี้8 เดือน นะโอ้ใช้เวลาทำงานนานมากเลยทั้งที่เอาตรงๆนะมันหาข้อมูลไม่ยากเลย
ค่ะ
สำหรับคดีไอ้เรื่องเป็นด็อกเตอร์หรือไม่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยหลักฐานเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แต่ใช้เวลา8 เดือน
8 เดือน
8 เดือน
ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงเมษาเนี่ย8 เดือนนะ
ใช่ค่ะ